ย้อนตำนานผา
โอ้ยแห้ง
แดงนางไอ
จุ๊
ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ผาแดงนางไอ
เอาอัน
เออ
ทายให้เห็นริม
ใหญ่สา
ริมไอ้นี่ไหม
ยแน่
นั่นเห็นริมริมเขาอะนะ
คือฮอดผา
ริมริมเหวกับ
อ๋อ
ริมเหวริมเหว
ล้อรถว่าขับ ว่าเราไป
แห้งแต่สุด
ริมริมเหวกับรถนะ
ทางฝัน
ผ่านการหวาดเสียวมาแค่ไหนอะนะ
อีกจักสา
อ่านี่
อยากเกิดร่วมกันอยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟเพื่อต่อบุญไปถวยพญา
ปุ่นน่ะรถพระอาจารย์ตุ่นคันฟูด้า
เออนั่นแหละ
อีนางไอยังมันยังแก่นโรผูกสายแนนผ้าแดงของน้อง
ว้าว
อีกจักศาสตร์กะสิคอยสิคอย
ก็น่าค่ะพระอาจารย์ตุ
หักบ่เปลี่ยนแปลง ผา
อ๋อโถปุ่นน่ะ
แดง ของน้อง
ขับสายอยู่เด้อ สวยไหม
สวยมากๆ
ทั้งสวยและเสียวใช่ไหม
เสียวมากๆด้วย
ทั้งสวยและเสียว
อ้าว เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอ้
เอาเปลี่ยนมุมแล้ว เอาเปลี่ยนมุมแล้ว
บัว
โอ้
หลวงพ่อได้ยับสายยับขวา
เอารถ ไฟมันสบายอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะเอากระจกลง
เอาลงไป
ถ่าย
คือขับรถมาเนี่ย มันต้องมีเทคนิค หนึ่ง
อ้าว
เวลาเราเหลียวเห็นไกลอ่ะ
อ้าว
มันไม่มีรถสวนเราขับกลางเลนได้
นี่ นี่ก็อีก
ครับ
ที่เขามาไหวบันเถอะ
น่า
เทคนิคการขับรถ
เทือกเขาล็อกกี้ เป็นที่หวาดเสียวนะ ข้างๆนี่เป็นเหวนะ เหวแล้วก็มุม มุมที่เราถ่ายนี่ก็เป็นมุมของ อ่า ข้างล่าง
นู่นเราจะขึ้นไปนู่น
นะ
ตรงนั้น
เห็นไหมใช่
นะ อ่านี่เห็นว่า กำลังขึ้นไปยอดเขาสูงสุดของเทือกเขาล็อกกี้
คือเรามองเห็นใช่ป่ะ ถ้าไม่มีรถสวนมาเราก็วิ่งกลาง วิ่งกลาง คือคล่อมเลนควบเลนได้เลยอ่ะ แล้วเราก็จะไปเร็วได้ แต่ อืมมันเขา
แต่ทางขึ้นมันก็
เขาก็ไม่
คือจังเห็นนี่แหละข้างขึ้น
อืม
นะรถสวนทางกันก็ค่อยๆหลีกกันเพราะ บางหม่องก็ต้องจอดให้กัน
อืม
นี่นะ
เนี่ย เราเห็นรถรถมันไม่มาใช่ไหมข้างหน้าเราเห็นรถมันไม่มาสวนเนี่ย
งามอยู่ เสียวอยู่
เราก็ไป
เสียวอยู่ งามงาม
ได้
แต่เขา นานๆมาเห็นนี่ก็มาเพิ่งมาดอกบ่แม่นนานๆเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นครั้งแรก
ครั้งแรก อือฮะ มาเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวงามงาม
มาผู้ใดอยากเบิ่งก็มา
โคโลราโด
โคโลราโด
งามค่ะ
เมือง Amazing
อเมริกา
อเมริกา เพิ่นว่าเด้
เอ่อชายแดนมันติดกับไอ้แคนาดาบ่ครับ
บอค่ะ
บ่
ติดกับหยังเนาะโคโลราโดนี่
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง อยู่กลาง
ติดกับ อ่าอยู่กลาง
อยู่กลางเขา
บออยู่กลางประเทศไหมกลางแผนที่ไหม
อยู่กลางประเทศ กลางแผนที่
ครับผม
อยู่ประมาณกลางกลางแผนที่
อ่าถ้าเบิ่งบ่บ่เข้าใจก็
แต่กับบ่กลางปานใด
ลองลองเบิ่งอ่าตรวจเช็คเบิ่งว่า แผนที่โลกโคโลราโดมันอยู่หม้องใด นี่ล่ะกำลังถ่ายให้ให้เห็นให้เบิ่งให้ชม ว่าซะ
สลาลา